เอาไปเสือก
สวัสดีครับ ผมนมต้นคนอุบลครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นว่าวครับ
ปล่อยเชือกนะ เฮ้ย
เอาว่าวจุฬามาทดลองครับลำ150
กด
เซนครับ
น่ะ
เพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้ครับ
ไล่หางดู
ครับ
ก็จะจาก
ว่าวไอ้ ของเซียนเกิดดวงเก่าแล้วครับพี่น้องไปติดตามรับชมครับ เซียน
ดึงไป
<laughs> เซียนเล็กกับเซียนเต๋อกำลัง ไล่หาครับนี่
ก็ได้ไล่หาง บ่งไว้
โอ้ จุฬาเพิ่น ดวงนี้ใส่หางนิดหน่อยครับพี่น้อง ของ
ได้ขึ้นดีแท้
ปีก่อนนี่ครับ เดี๋ยวเซียนเตือนจะเรียนเบิ่งครับครับ
เดี๋ยวผ่ามาอยู่
อันนี้ นี่ครับนี่ในกระเป๋า ตัวนี้เป็นวาวของเซียนเกิดครับนี่ เอามาหลายดวงอยู่พี่น้อง สี่หาดวงหมดอะ <laughs> แต่กี่เรียนดวงไหนเอามาซื้อ นี่ครับม้วนนี่หวยเรียนเบิ่งเตียวพี่น้อง นี่จุฬา150 เซนนี่ว่าจะมาทดสอบ ครับสนุก อีกสองดวงครับ แล้วไปเบิ่งวาวของเซียนเตอครับ อ้าว เดี๋ยวสิปล่อยให้พี่น้องมั้งครับดวงนี้
แป๊บหนึ่ง หาอ้ายก่อน
ปูนครับเซียนเตอครับ
นับ
ปูน
อ้ายสิไปซอยซื้อ
เอานับนับนับ นับหามก็ เธอ หนึ่ง สอง ไป
โอ้ย
โอ้ยสนุกเก่าหลายพี่น้อง
หางแหม
หางกับเกี่ยวอยู่
มาดันว่า บอกว่าถ้าฟาดหางอะ
โอ้ พูดครับว่าวจุฬาเซียนเตอ เดี๋ยวไปเบิ่งครับโอ้ จุฬาใส่หางครับ หางพันกันครับพี่น้อง เดี๋ยวดวงใส่หางสิเอาให้ขึ้นมือให้เบิ่งอยู่พี่น้องว่ามันจะขึ้นบ่ จังมาติดตามรับชมครับ เอาหนึ่ง สอง ไป ขึ้นแล้วพี่น้อง วาวของเซียนเกิดครับนี่150 เซนครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ฟังเสียงสนุกวาวไว้นำพี่น้อง ครับเจียนเตอครับ คุณครับวาวครับพี่น้อง เห็นไหม
เขาไปดังอยู่
โอ้ครับลอยคู่กันอยู่ นี่ครับ วาวเจียนเกิดครับนี่ นี่วาวของเซียนเตอครับนี่จุฬาครับติดหางครับ หล่อแหล่หล่อแหล่ไอ้ไปหล่อลงลงลงขึ้นเนี่ย
บ่แต่บางครั้งมันก็สิลงบ้าง
อันนี้มึงเห็นอยู่
เห็นอยู่ ต้องทายมึงว่าตรงนี้
หนึ่ง สอง ไป พอก่อนเกอะ ครับเที่ยงเกิดครับเอาขึ้นนะครับพี่น้องว่าวจุฬา หลวง150 เซนครับนี่ครับ อู้ลมแห้งพี่น้อง นะ ไฟหาลมอยู่นะครับ เป็นขาดแท้
โอ้โจพ่อ
เดี๋ยว นี่ครับเป็นว่าวจุฬา150 เซนครับพี่น้องนี่ ติดแล้ววันนี้ครับนี่ ขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้
คือดูมันขาดมันก็สิเอียงสิวะ มันบ่ขาดก็คือ
ผมน้องเซียนเกิดครับผม สนุกขาดไปจักพี่น้อง นี่จุฬาครับ โอ้หลายดวงครับนี่อันนั้นของเซียนวาวมันครับนะ อันนี้ของเซียนเตอครับนี่ ครับนี่ครับเอาขึ้น สามดวงเลยพี่น้องมันนี่จัดเต็มครับนี่พี่น้อง สองอันครับมี จุฬาสองดวงครับนี่ดวงนี้ครับดวงนี้ครับดวงนี้เฮ็ดไหมครับนี่150 เซนครับ แล้วก็ของสนุกเซียนเกิดครับนี่ กล่องไม่ค่อยโฟกัสพี่น้อง เอาฟังเสียงสนุกซะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศไปเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นอยากเบิ่งว่ามันขึ้นจังซี่ครับ
เนื้อ
งาม
เออตื่น จูพลายบ่เนาะ
ครับพี่น้องก็เอาว่าวขึ้น เรียบร้อยแล้วครับตึ้งจุฬาตึ้งอัน สนุกเนาะก็ประสบความสำเร็จครับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนุ่มต้นคนอุบลน้ำนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มีอย่างไรครับ เดี๋ยวจะพาลูกพาเมียเมื่อแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ